กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการคุยข่าวเช้าในวันนี้นะครับ สี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันมะเร็งโลกนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สี่ กุมภาพันธ์วันนี้นะคะ เป็นวันมะเร็งโลกวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับมะเร็งกันใช่เวลาเราพูดเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่าทำให้เราแบบตื่นตระหนกหรือว่ากลัวในโรคมะเร็ง แต่ทำให้เรารู้ แล้วก็รู้จักวิธีการป้องกันมะเร็งได้มากที่สุดที่เราจะทำได้ เพราะว่าคุณทราบไหมคะว่ามะเร็งเนี่ยเป็นหนึ่งสาเหตุการตายหลักของคนที่เสียชีวิตในประเทศไทยเลยค่ะ โดยทุกๆปีเนี่ยมีคนเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต่อปี แล้วก็อัตราการตายเนี่ยของมะเร็งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุหลักอันดับหนึ่งเลยที่คนไทยเสียชีวิตเนื่องจากมะเร็งค่ะใช่แล้วก็เราจะมาพูดถึงมะเร็งที่พบบ่อยในประเทศไทยก่อนเนาะมะเร็งที่พบบ่อยในประเทศไทยนะคะ จะมีอยู่ประมาณ แบ่งเป็น ห้า ประเภทหลักๆ ที่เราเจอบ่อย อันดับแรกที่เราเจอบ่อยก็คือมะเร็งตับแล้วก็ท่อน้ำดีค่ะ โดยที่เราจะเจอมากที่สุดเลยเนี่ยในอีสานแล้วก็เหนือ เพราะว่าเขาอะค่ะจะชอบกินปลาดิบ พวกปลาดิบปลาร้าปลาดิบปลาน้ำจืดที่เป็นปลาดิบปลาดิบที่เป็นน้ำจืดอย่างเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างที่ส่งผลเสียและทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ ใครนะคะที่แบบมีประวัติการเป็นไวรัสตับอักเสบ A B หรือ C มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงการทานปลาดิบที่เป็นปลาน้ำจืดที่เป็นปลาดิบ
อืม
ใช่ค่ะ ที่เขากินปลาดิบกันพวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทานได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นน้ำจืดอย่างเราเนี่ยคือตัวน้ำจืดเนี่ยมันไม่ได้เค็มเนาะมันอาจจะมีสารบางตัวเนี่ยที่ทำให้ก่อมะเร็งได้ไม่ค่อยดีนะคะ
อืม
อย่าทานแล้วก็ถ้ากินปลาร้าอย่างคนอีสานบ้านเราชอบทานปลาร้าแนะนำให้ต้มสุกก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะมีสารที่ทำให้ก่อเกิดมะเร็งได้ค่ะ แล้วก็อันดับสองที่เกิดเยอะที่สุดในของมะเร็งเลยก็คือมะเร็งปอดค่ะมะเร็งปอดนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราก็คือนอกจากสาเหตุหลักที่เกิดมะเร็งปอดอย่างที่เราทราบกันนะคะ ก็คือการสูบบุหรี่เนาะไม่ใช่แค่การสูบบุหรี่เท่านั้นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งช่วงนี้ค่ะที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยคือถ้าเกิดเราไปอยู่ในพื้นที่ไหนอะค่ะที่รู้สึกว่ามันมีควันค่อนข้างเยอะ รู้สึกว่ามันหายใจไม่สะดวกอาจจะต้องหาแมสมาใส่นิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้มันมีช่วงหนึ่งเนาะที่แบบว่าเอ่อระบาดมากรุนแรงมาก แล้วมันก็ drop ไป ช่วงนี้กลับมาเยอะอีกแล้ว จนกระทั่งบางพื้นที่ค่ะรัฐบาลค่ะ ต้องทำฝนเทียมเลย เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่สะดวกอาจจะต้องหาแมสมาใส่ค่ะ ต่อไปนะคะ อันดับสามนะคะก็คือมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมนะคะ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งที่พบในผู้หญิงเลย เป็นอัตราการเกิดที่เยอะที่สุดเลยก็คือมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถ คือผู้หญิงเองอะค่ะสามารถคลำเจอได้ง่ายมาก ไม่ได้แบบยากมากหมอแนะนำว่าแบบว่าให้เราคลำแล้วพยายามตรวจเช็คหน้าอกของเราอยู่เสมอ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบบ่อยก็จริง แต่ค่อนข้างรักษาง่าย คือเขาสามารถที่จะแบบตัดออกไปได้ถ้าเราเจอในระยะเริ่มต้น มันตรวจเช็คบ่อยๆ คือเราเป็นผู้หญิงเองสามารถคลำจับแล้วก็ดูในกระจก ถ้าเมื่อไหร่ที่หน้าอกของเราค่ะ รู้สึกว่ามันมีรูปร่างที่มันผิดปกติคลำแล้วเจอก้อนอะไรผิดปกติ แนะนำให้เข้าไปพบแพทย์ค่ะ แล้วก็ตรวจเช็คให้ละเอียดอีกทีว่าแบบ เอ้ยมันเป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ก้อนเนื้ออะไร เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบเยอะที่สุดของผู้หญิงเลย หมั่นตรวจเช็คบ่อยๆ ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ มะเร็งที่สี่ค่ะ ที่เราเจอบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ทวารหนัก เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่ะ สังคมของเราในยุคปัจจุบันค่ะ นิยมกินพวกบุฟเฟ่สังเกตไหมเราเดินไปตามท้องตลาดเจอแต่บุฟเฟ่เต็มไปหมดเลย ป้ายบุฟเฟ่เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกชาบูปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินพวกนี้เยอะนะคะ มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ แล้วก็ทวารหนักค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่า พฤติกรรมการกินของเราอะค่ะทำให้อัตราการเกิดมะเร็งลำไส้ค่อนข้างเยอะ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นปิ้งย่างหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูป อันนี้จะมีสารก่อมะเร็งค่อนข้างมาก อย่างที่เราเคยทราบกัน เวลาเราปิ้งย่าง ปิ้ง ปิ้งบนเตาอย่างเงี้ยค่ะ เราปิ้งจนไหม้แล้วก็เกรียมเกินไป พอไหม้แล้วก็เกรียมเกินไป สารพวกนี้ค่ะ ก่อให้เกิดมะเร็งได้ แล้วก็กระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งได้ค่อนข้างง่าย เนื่องจากพฤติกรรมการทานค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือมะเร็งปากมดลูกมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งอันดับสองนะคะ ที่เราเจอ ในผู้หญิงค่อนข้างมาก แต่โชคดีค่ะ มะเร็งปากมดลูกในช่วงนี้ค่ะ คือเรามีวัคซีนป้องกัน แล้วหมอแนะนำเลยว่าใครที่มีลูกสาว หรือใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ย แนะนำให้ฉีด วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก เพราะว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ย เป็นวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเด็กๆเนี่ยยิ่งอยากให้ฉีดค่ะ ใครที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์หรือไม่เคยได้รับเชื้อเลย แล้วฉีดป้องกันเนี่ย คือได้ผลดีมาก เดี๋ยวนี้นะคะ เขามีหลายสายพันธุ์มาก ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลรัฐบาลหรือเอกชนมีวัคซีนป้องกันในราคาที่ไม่แพง แล้วก็คุ้มค่ากว่าการรักษามากๆ หมอเป็นอีกหนึ่งคนที่แนะนำให้ฉีดมะเร็ง ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในทุกๆคนของผู้หญิงเลย เป็นไปได้ไปฉีดเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ฉีดตอนนี้นะคะ รีบไปหาเลย แล้วอย่างที่ขอนแก่นนะคะ เขาจะมีที่ศูนย์อนามัยค่ะ ใช่ค่ะ เขามี โปรแบบเขาเรียกว่ามีเทศกาลฉีดมะเร็งวัคซีนมะเร็งปากมดลูกในราคาที่มันแบบถูกกว่าเอกชนมาแบบหลายเท่ามาก แนะนำให้ทุกคนไปฉีด แล้วก็ติดต่อโทรไปสอบถามเขาได้เลยค่ะ ดีมากจริงๆค่ะ ต้องฉีดเลย
อืม
ใช่ค่ะ นี่คือห้ามะเร็งหลักที่ที่เราเจอบ่อยๆในช่วงนี้ สังเกตไหมคะ ทุกอย่างเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมเราหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแอลกอฮอล์
ใช่ อืม
บุหรี่ การกินใช่
ครับ
มีแค่มะเร็งเต้านมเท่านั้นนะคะ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเอง ไม่ได้แบบมีสารกระตุ้นจากภายนอกเท่าไหร่นัก
อืม
ใช่ค่ะ
ครับอย่างที่คุณหมอบอกว่า มะเร็งเกือบทุกชนิดที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเราอย่างมะเร็งตับก็มาจากเรื่องของการกินอ่ะกิน
ใช่ค่ะ
ปลาดิบแต่บางทีกินเข้าไปไม่ได้เป็นทันทีนะกินเข้าไปสะสม ยี่สิบสามสิบ ปีค่อย
ค่อยแสดงผล
ค่อยค่อยแสดงผลออกมา
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างมะเร็งปอดก็เกิดจากการสะสมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ สูบบุหรี่เอ่ย พี เอ็ม สองจุดห้าเอ่ย
ครับ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่ามะเร็งลำไส้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการกินเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
อ่ายกเว้นมะเร็งเต้านมเนาะที่ว่าจะจะต้องตรวจสม่ำเสมอ
อ่ะ ใช่ค่ะ ส่วนมะเร็งปากมดลูกก็เหมือนกันค่ะ เป็นพฤติกรรมเหมือนกัน พฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ที่แบบไม่ระมัดระวัง
อ่า
อาจจะเปลี่ยนคู่นอนบ่อย หรือไม่ระวังไม่ไม่ระมัดระวังค่ะ
ครับ
ใช้ถุงยางอนามัย การฉีดวัคซีนก็สามารถป้องกันได้ผลค่อนข้างดี
เพราะว่าตัวนี้มาจากการติดเชื้อ
ใช่ค่ะ ส่วนมากแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะทีนี้หัวใจสำคัญของวันมะเร็งโลกวันนี้นะครับ
อืม
สี่ กุมภาพันธ์ก็คือเป็นการสร้างความตระหนักให้ผู้คนทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะไทยเราด้วยเนี่ยนะครับ ได้รู้ว่ามะเร็งเนี่ยสามารถป้องกันได้ การป้องกันโรคมะเร็งเนี่ยมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะเราก็จะบอกในวิธีการป้องกันหรือเลี่ยงความเสี่ยง จริงๆแล้วมะเร็งเนี่ยมันยังหาสาเหตุแน่เนี่ยเป็นตัวสะสมและกดภูมิคุ้มกันทำให้เกิดมะเร็งได้ง่าย ส่วนมากนะคะ อัตราการเกิดคนที่เป็นมะเร็งมักเกิดจากคนที่มีภาวะเครียดค่อนข้างสูง คนที่มีจิตใจผ่องใสแจ่มใสเนี่ยไม่ค่อยเกิดมะเร็งค่ะ สามก็คือกินผักแล้วก็ผลไม้ควบคู่กับข้าวนะคะ โดยให้ได้ครึ่งหนึ่งของมื้ออาหาร เราจะมีสูตรก็คือ สอง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือกินข้าวทั่วไปประมาณสองส่วน แล้วก็ผักผลไม้ คือกินทุกๆอย่างให้มันสมดุล แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มันซ้ำๆค่ะ แล้วก็สี่นะคะ การทานอาหารที่หลากหลายค่ะ ไม่ทานอาหารซ้ำๆเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการสะสมสารพิษได้ เพราะทุกๆอย่างค่ะในอาหารแม้ว่าจะเป็นอาหารที่ดีค่ะ เขาก็จะมีสารพิษบางตัวเอ่อนิดๆหน่อยๆ ถ้าเรากินในแบบเขาเรียกว่ากินเหมือนเดิมตลอดเช่น สมมติกินไก่ มันก็จะมีสารเคยได้ยินเนาะว่าไก่เขาจะมีการฉีดสารกระตุ้นทำให้โตเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สารเร่ง
ใช่ ถ้าเรากินไก่ทุกวันไม่เปลี่ยนเลยไก่เขาบอกว่าดีสร้างโปรตีนกินไก่ทุกวันทุกวันทุกวันต่อให้เป็นสิ่งที่ดีก็เกิดผลเสียได้ค่ะ หมอแนะนำให้ทานสลับอาจจะเป็นเนื้อไก่บ้างเนื้อปลาบ้างเนื้อหมูบ้างกินสลับสลับกันทำให้เรารับสารพิษที่สะสมเข้ามาเนี่ยน้อยกว่าปกติค่ะห้านะคะก็คือการตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอ อันนี้แนะนำให้ทำอย่าให้ป่วยก่อนแล้วถึงไปหาหมอนะคะ การตรวจร่างกายสม่ำเสมอเนี่ยสามารถคัดกรองมะเร็งได้ และมะเร็งค่ะเป็นโรคที่น่ากลัวและอันตรายจริงๆ แต่ถ้าเราพบในช่วงต้น หรือพบในระยะเวลาที่มันเร็วค่ะ เราสามารถรักษาได้
อืม
และหลายมะเร็งอย่างเช่นมะเร็งเต้านมง่ายมากเลยค่ะแค่ตัดเต้านมทิ้ง
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะฉีดคีโมหรือ follow up ใช้แสงเล็กน้อยหายแล้วค่ะ
อืม
ถ้าเราเจอในระยะเริ่มต้น แต่คนเราที่เสียชีวิตส่วนมากที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงๆ คือเราเจอในระยะหลังๆแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำ ห้า อย่างที่หมอจะแนะนำก็คือ หนึ่ง คือไม่สูบบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนนะคะ ไม่สูบค่ะ สอง ค่ะ การเลือกคู่นอนหรือเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ห้ามทำนะคะ ไม่มั่วเซ็ก มันจะสามารถช่วยลดการติดเชื้อ เอช พี วี ได้ นอกจากติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกแล้วนะคะ ยังเป็นในเรื่องของเอดส์ แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ อีก การเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี ห้ามกระทำเลยนะคะ แล้วก็ไม่ดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากสังสรรค์เป็นครั้งคราวหมอไม่ติดนะคะ สามารถดื่มได้บ้าง แต่ไม่ใช่ทุกวัน การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันทำให้ภูมิคุ้มกันของเรา ต่ำ แล้วก็ก่อเกิดสารมะเร็งกลุ่มที่หนึ่งได้ สี่ ก็คือไม่ตากแดดจัดนะคะ เพื่อสามารถป้องกันรักษามะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ห้า นะคะ ไม่กินปลาน้ำจืดเพื่อมาเพื่อป้องกัน พยาธิใบไม้ในตับ แล้วก็มะเร็งตับค่ะ การทำพวกนี้นะคะ สมมุติว่าเราสามารถทำห้าสิ่งที่บอกให้ทำ และไม่ทำห้าสิ่งที่ไม่ให้ทำ ลดอัตราการเกิดมะเร็งได้ค่อนข้างมากค่ะ อันนี้เป็นวิธีป้องกันง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ในทุกๆวันเลยค่ะ
ครับอ่ะ ถ้าไม่เป็นก็ถือว่าเราใช้ชีวิตมาถูกทางแล้วนะครับ แต่ทีนี้จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่พอไปตรวจเจอปุ๊บ รู้ว่าเป็นมะเร็งนี่จิตตกทันทีเลย แล้วพอจิตตกปั๊บไปเร็วมากเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำหรือว่ามีทางออกในเรื่องของพัฒนาการทางการแพทย์ในบ้านเราเพื่อรักษามะเร็งแต่ละชนิดอย่างไรบ้างครับ
เออจริงๆแล้วคือ คือเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันค่อนข้างดี สิ่งแรกเลยก็คืออย่างที่บอกคือความเครียดค่ะ ความเครียดมันกระตุ้นทำให้มะเร็งเขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น เมื่อไหร่ที่เราเครียดภูมิคุ้มกันต่างๆของเราจะตกลงมาค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ถ้าเราเจอเร็วมะเร็งไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ หลายๆคนรักษาหายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคีโมเอง ยาพุ่งเป้าเอง การผ่าตัดทุกอย่างดีมาก ถ้าเราเจอค่ะ เราอย่าตื่นตระหนก เพราะว่าถ้าตื่นตระหนกเนี่ยทำให้ความเครียดเรายิ่งสูง พอความเครียดเราสูงเนี่ย การก่อเกิดมะเร็งก็คือมะเร็งเขาเจริญเติบโตเร็วขึ้น แล้วทำให้เราไปเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครตรวจพบหรือเจอมะเร็งเนี่ย หมอหมอแนะนำว่าอย่าเพิ่งเครียดนะคะ ลองหา second choice ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางเลือกเอง แพทย์แผนปัจจุบันเอง หลายๆอย่างทำควบคู่ค่ะ เพื่อทำให้ เราอยู่ได้นานที่สุดและเลือกช้อยการรักษาที่เหมาะกับเราที่สุด อย่าเพิ่งตื่นตระหนก เพราะเดี๋ยวนี้ หมอเก่งมากๆค่ะ รักษาหายหมดเลย
อืม
หลายๆคนหายจากมะเร็ง ใช่ค่ะ
ครับ ครับอ่ะถ้าอยากได้ที่ปรึกษาแบบนี้นะครับ แวะมาที่คลินิกกันได้
โอเคค่ะ
นะครับ <laughs> ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการคุยข่าวเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยววันศุกร์หาเรื่องดีๆมาคุยให้ฟังกันต่อนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ